รู้จักคำนำเรื่อง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดทำโดย KruKrit อนุบาลระยองสคูล สวัสดีครับ พบกันกับรู้จักคำนำเรื่องภาษาพาทีบทที่ห้า ไปโรงเรียน เข้า เข้ามีขอไข่สระเอาไม้โท สะกดว่าขอเอาเขาไม้โทเข้า หิ้ว หิ้วมีหอหีบสระอิวอแหวนไม้โท สะกดว่าหออิวอหิวไม้โทหิ้ว เรียน เรียนมีรอเรือสระเอียนอหนู สะกดว่ารอเอียนอเรียน ปิ่นโต ปิ่นมีปอปลาสระอินอหนูไม้เอก สะกดว่าปออินอปินไม้เอก ปิ่น โตมีตอเต่าสระโอ สะกดว่าตอโอโต กระเป๋า กระมีกอไก่รอเรือสระอะ สะกดว่ากอรออะ กระ เป๋ามีปอปลาสระเอาไม้จัตวา สะกดว่าปอเอาเปาไม้จัตวา เป๋า โรงเรียน โรงมีรอเรือสระโององู สะกดว่ารอโองอโรง เรียนมีรอเรือสระเอียนอหนู สะกดว่ารอเอียนอเรียน หน้า หน้ามีหอหีบนอหนูสระอา ไม้โท สะกดว่าหอนออาหนา ไม้โท หน้า หนังสือ หนังมีหอหีบนอหนูสระอะงองู สะกดว่าหอนออะงอหนัง สือมีสอเสือสระอือ สะกดว่าสออือสือ สระมีตัวสะกด เมื่อเรานำไปเขียนจะต้องเปลี่ยนรูปอะไปเป็นไม้หันอากาศ แต่ยังอ่านออกเสียงอะอยู่นะครับ สือ สระอือ ไม่มีตัวสะกด เวลาที่เรานำไปเขียนจะต้องมีออ่างเคียงพยัญชนะนั้นเสมอ โบกมือ โบกมี บอใบไม้สระโอกอไก่ สะกดว่าบอโอกอโบก มือมี มอม้าสระอือ สะกดว่ามออือมือ มือไม่มีตัวสะกด เมื่อนำไปเขียนจะต้องมีออ่างเคียงพยัญชนะนั้นเช่นเดียวกัน อย่าลืมอ่านแจกลูกคำท้ายบทเรียนด้วยนะครับ ตออตอไม่เอกต่อ นออยนอยไม่โทน้อย สอโองอสงไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง อเออกอเอิกไม่ตรีเอิก อเออกอเอิกไม่ตรีเอิก เอิก เอิก อ่านเป็นคำด้วยนะครับ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิก เอิก ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครู แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ